ไอ้เจ๊กมาแลนด์เลย
ไอ้บาวขับรถไปแลนด์ดิ
เดี๋ยวกู
เอาจอมยุทธมาเจอกูบ้าไอ้ควาย
แวว
จอมยุทธแตกไปแล้วเพื่อน จอมยุทธไปแล้วเพื่อน ไปไวเพื่อน
เราดูไฮไลท์เลยเพื่อน
เอาดี
ไอ้ที่เอามาไหมว่า
ๆผมเข้าได้ปะเนี่ยพี่หลอดวงนี้เข้าได้ปะ
ทำต่อรอบนี้แม่งโคตรสบายไอ้เหี้ย ของแก๊งก็เหลือเยอะชิบหายกูทิ้งกันไว้กูทำกันไว้ให้โคตรเยอะกูบอกให้ กูไอตอนพวกกูทำกันอะไอ้เหี้ยกูนั่งทำกับไอ้เหี้ยเหนียวอะเจ็ดศูนย์ทุกอย่างศูนย์ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมรับรับกุญแจตู้แก๊งให้
กูทำให้แบบอันนี้กูทำให้แบบ
สี่จุดศูนย์นะเพื่อน
ฟูๆเลยอะไอ้เหี้ยแล้วกูค่อยไปเนี่ย
ไอเนี่ย
ออกจากตู้ออกมาเยอะอยู่
อะไรอะไรวะคืออะไรวะไม่เข้าใจว่ะแบ๊ก
ห้าพัน
ออกแล้ว
ตอนกูทำแม่งอยู่เหลืออยู่สองร้อย
อะไรวะ
ขอบคุณครับป้า ขอโทษนะเอาป้าเอาแล้วเหรอ
กูไม่ได้ออกไอ้เหี้ย
คือ
ไม่ก็หลักๆอะ
เอาเหี้ยแบ็คทำดีกว่า
หลักๆคนตามคนอะ
กูออกมาแล้ว
ไอ้แบ็คออกแล้ว
คนตามคนถ้ามูได้เลอร์น้องมันจะแข่งอีสปอร์ตใช่ปะ
ฮะอืม
กูจะให้เป็นในซับ
สวยซับ
อะไรนะ
อยากให้ซับช่วยๆทำช่วยๆกันทำอะ
จะไปเล่นชิงทองแล้ว
อาจจะ
ไอเลอร์มันอยากไปเล่นชิงธงตั้งนานแล้วรายการนี้ไอเลอร์ก็อยากแข่ง แต่ดึงมันไว้อะยื้อมันไว้เล่นในเมืองไง
ตอนที่น้องมันอยาก
ว่าถ้าหมดออกมันจะเป๋
ไหนไอ้เลิกอยู่ไหนอะ
น้องมันอยากแข่งใจมันไปแข่งตั้งนานแล้ว ใจมันไปแข่งสัสๆอะ
ไหนมันอยู่ไหนดิมันร้องให้เอาเอามาคุยกับกูก่อนดิ
จะถามมันเนี่ยมันจะเอาไง
นายตามมันมาคุยดิ
นั้น ปล่อยให้ตอนนี้มันต้องปล่อยมันอยู่ตัวเองเพื่อน
ไอ้คิริโตะมานะในบ่อว่าไง
ไอ้เฮียจะปล่อยให้มันอยู่นาน
เอาดี
ไอ้แรกกูฟัง
ในยามที่
กูฟังสาระจากมึงไม่ขึ้นจริงว่ะ
เอาดีๆมึงมึงเอามันมาดิมึงเอามันมาแลนดิ
มึงเห็นไหมไอ้คิริโตะอยู่ในวออะ
ฮะ
ยืนอยู่หน้าแลนตัว
ละครลับตัวละครับมักมาในตอนที่เราลำบาก
เอ้ยแต่กูว่าบางทีเรา
ตัวลับตัวครับเฮียตัวละครลับ
ไม่ไม่มึงเอามันมาดิกูก็อยาก
แล้วก็
กูเป็นคน
ไอ้ซับ ว่าไอ้โจอะหน้าที่เยอะละ
อ่าสวยพี่โจซับสู้ๆเพื่อน
ว่ามึงอะออนเยอะใช่ปะ
ที่
เออมันต้องทำอยู่แล้วสักวันหนึ่งอะ
ไม่วันนี้ก็วันหน้า
มันถึงแล้วถึงเวลาแล้วเว้ย
ถึงเวลาของพวกมึงแล้วเว้ย
มันถึงเวลาแล้ว
สู้ๆเว้ย
ก็โพสต์รับคนด้วยโพสต์รับคนในทวิตอะ
โอ้ออกแล้วแบ็ค
โพสต์เรื่อยๆแล้วก็ลองเอามาคัดอะลองให้พวกไอ้ละพวกอะไรคัด ก็ลองดูทำเจนใหม่ออกไม่กี่คนเองหวยของก็ยังเหลือ
เยอะ
ของกูหาไว้ให้ตั้งเยอะไอ้เหี้ยทำกันไว้โคตรเยอะกูบอกให้ กูวางแผนอะเอาง่ายๆกูวางแผนไว้ให้อะประมาณเดือนสองเดือนหมดอะของอะถ้ามึงไม่หากันเพิ่มอะ ประมาณเดือนสองเดือนอะ ของในตู้ทำนาโนได้แบบโหเยอะร้อยสองร้อยตัวมึงโดนช้อนมึงก็ไม่ร่วงอะ
ไม่ของส่วนตัวมันก็มีกันเชื่อดิ
ของต้นตัวก็ให้ทำมันไปแล้ว
กี่วิครับ
คือรอบนี้มันไม่หนักกว่ารอบแรกอ่ะ
ในยามที่แก๊งลำบากก็ต้องมึงกับกูวะเพื่อน
อดีตอดีต
มึงกับกูไอ้เหี้ยมึงออกมาแล้วไอ้ควาย
ไม่เข้าแล้วผมนึกว่าผมออกคนเดียว
เอาเดี๋ย
ยุคกูต้องมาแล้วไอ้นายเอากูไปเข้าแก๊งด้วย
ปัญญาอ่อนกูคงทำอ่ะไอ้เหี้ย
เอากูเข้าจริง
เข้าจริงอะไร
กูก็นึกว่ากูออกคนเดียวเว้ยออกอย่างนี้แก๊งมันเป๋เว้ยมันต้องมีกู
สวยเพื่อน
ต้องมีกูเว้ย
เป็นไง
ไปมึงไปเข้าดิ
ได้ไหมคิดว่าทำได้ไหม
ไปกลางมันต้องมีกูเดี๋ยวกูนำทัพเอง
สวยเพื่อน ไอ้ทับมึงจะคือเฮียอะไรมึงก็ทำทำไปว่า ทำทำไปเหอะไอ้เฮีย ไม่ยากเว้ยสู้
เออมึงมึงพูดเหมือนง่ายไอ้เหี้ย
ๆมันไม่ง่ายเว้ยต้องลงมือทำก่อนมึงจะได้รู้ว่าง่ายหรือยากลงมือก่อนดิ ฟังดิฟังฟังโค้ดนายฟังโค้ดนาย
ขอพูดก่อนดิสัตว์
มึงฟัง volume เสียงไอ้เหี้ยนายอะตอนแรกมันจะพูดเสียงปกติแล้วอยู่ดีแบบจังหวะจมูกกระพืออะมันจะ volume
เทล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 ไม่เล่นกันเองไม่เล่นกันเองไม่เล่นกันเองกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยได้เวลา
เข้าแก๊งเลยเพื่อน
ได้เวลาแบกกับนายแล้วสินะ
เทกับกู เดี๋ยวกูเทเอง
เข้าพีไปเลยเทมึงเทสไอ้เหี้ย
ไปตามนี่
เข้าพีไปเลยไอ้สัตว์
ไปคิริโตะมาดิ
ฮะ
ไอ้คิริโตะมึงอยู่ในวอลไหมน้องชาย ไอ้คิริโตะ
กูอยากรู้ฝีมือคิริโตะตอนนี้
ลองดูครับลองดู ว่ามึงทำได้
ตั้งแต่มึงออกไปเก็บแรงไอ้ที่
ไม่ได้ยากขนาดนั้น
ถึง Grandmaster อะไอ้ถึง Immortal อะมาถึงเวลาของมึงแล้วเว้ยน้อง
รู้แหละว่ามันไม่ยากพี่แต่ว่า
ฮัลโหลมึงอยู่ไหมนี่
เมื่อเมื่อเนี่ยเมื่ออยู่หน้าแลเลย
ผมแบบตรงๆผมอยากเล่นเกมให้
หูสตาร์บอยมาด้วย
อุ้ยคำพูดเดียวกูเล่นดีกว่า
เพราะว่ามันมันเหนื่อยจริงอะพี่ใช้พลังงานเยอะอะผมอยากแค่แบบ เล่นเกมให้สนุก
ไม่ไอ้แบ็คแทงเมื่อกี้
มันอยู่นี่
แต่ทรงมึงได้สุดแล้วไอ้แท็บ
แบบ
มันเยอะแต่มึงทำได้กูเชื่อ
ผมไม่ จริงพี่ผมไม่อยากมานั่งตามคนนะพี่จริง ผมเคยผมเคยผ่านจุดนั้นมามันมันเป็นแก๊งไม่ไม่ใหญ่หรอกแต่ว่าพอผมรู้สึกว่าผมผมได้ทำตรงนั้นผมรู้สึกว่าผมไม่อยากทำอีกเลยอะพี่
ใส่ถุงมือใส่หน้ากากไว้
มันมันมี
กูนึกว่าพี่แบรี่ไอ้ควาย
มันมีแต่ทำให้ผมหมดหมดไฟเร็วขึ้นนะพี่
กูว่าให้มึงกลับไปต่อยเหอะคิริโตะ
แล้วผมก็
มามามาถึงตาถึงถึงตาไอ้เหี้ยนี่ก่อนมาไอ้เหี้ยนี่มาเดี๋ยว
ลองดูลองดู
มึงคุยกับมันนะ
สักเดือนหนึ่งสักเดือนหนึ่ง
เขาให้เลือก
มันไม่อยู่มันลงไปนอนเชื่อกูสิ
ไม่อยู่ก็เหี้ยแล้วเมื่อกี้มันยังนั่งคุยกันอยู่เลย
เอาเหรอ
สักเดือนหนึ่งสักเดือนหนึ่ง
ไอ้เรื่องเป็นไรน้องชายรัก
ไอ้ไอ้เริ่มไม่อยากกินน้ำตกแต่มันได้กินต้มยำมันเลยงุนงีดก็กูบอกอยู่ไอ้เทวฟังดิ
ไม่
มึงเป็นเหี้ยอะไรเลย
งบเป็นของผมนี่แหละ
เออนั่นแหละก็อย่างที่บอกไงถ้ามุดมึงอยากไปน่ะทั้งคู่อ่ะไอ้เหี้ยมึงไก่กายอ่ะ
ไอ้นายก็จะไปแข่งด้วย
ล้างไว้นู่นนี่นั่นด้วยคำพูดหรืออะไรก็
ไม่
ถ้ามุดมันถึงตอนนี้มึงก็ถ้ามุดมึงอยากกลับไปแข่งก็กลับไปแข่ง
ไม่พวก พวกพี่อะไม่ได้ล้างไว้พี่ฟังจากผมก่อน พวกพี่อะ ตอนแก๊งมันลำบากใช่ไหมพี่
แก๊งมาเข้าแก๊งมาเข้าแก๊ง
อุ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหน้าเก่าหน้าที่อะไรมาหมดเลยยกเว้นคนในแก๊งเนี่ย
สวย
แก๊งไอ้เหี้ย
เหี้ยตรงนี้ดิวะกูว่านี่แหละประประตูหน้าต่างที่เปิดใหม่อะไรวะหน้าต่างที่เปิดใหม่อะไรอย่างวะ
จมูกมึงก็บานต่อ
กูฟังดิ
ฮะ
ไม่ผมแค่บอกว่าตอนแก๊งมันลำบากอะตอนที่เรากลับมาได้อะ
ไม่ใช่ไม้เหรอ
แล้ว
พ่อมึงไอ้เหี้ยแบ็ค
ที่เรา
คุยไหม
เราชนะกันป้อไม้ไว้เพื่อน
ขอโทษ
เอ้ยมึงเกรงใจกันหน่อยไอ้เหี้ย
โดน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 
ไม่มีใครล้างผมไว้หรอกพี่ พี่ก็ให้ตัวเลือกผมแล้วนี่ ว่าจะให้ผมไปแข่งหรือจะให้ผมอยู่ในเมือง แต่ที่ผมเลือกอยู่ในเมืองเพราะผมอยากช่วยพวกพี่ไงไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวเลยว่า ผมมาเพื่อแข่งผมมาเพื่ออยากเล่นพวกพี่แค่นั้นเอง ถ้าไม่มีพี่สองคนผมก็ อาจจะต้องพักก่อน
หลักๆก็คืออยากเล่นกับเพื่อนอยากเล่นกับพี่ใช่หม
วันไหนที่พี่กลับมา ผมก็กลับมาด้วย
โอ้ชิต
ไม่ได้ไปไหน ยังอยู่ตรงนี้ตลอด
น่าจะพักกันใช่ไหมนี่ถ้าพักเฮียจะได้พักด้วย
เฮ้ย
เอ้ย
ชิบหายแล้ว
สัตว์เลย
ไม่ผมมาพักเป็นเรื่องปกติแล้วเฮีย
ใช่ผมก็พักเป็นเรื่องปกติได้เหมือนกันอย่างนั้น
ไม่เอางี้ว่า
วอตวอตมีอะไรอยู่ดูเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ไม่ ประกาศพักแก๊งก่อนไหม
เออพักแก๊งสักสามวันเจ็ดวันก่อนไหมไอ้
มามามาอีกคนมาอีกคนมาอีกคนมามามาบอสคนต่อไป บอสมา
ลาก่อนลาก่อน
มันรวมญาติไว้
เฮ้ยดูไว้สล็อตว่าง
ดูดูไว้สล็อตบ้าง
สับประหลาดสับประหลาดอะไรมาหน้ากากอะไร
ซาโยนาระ lk กูดไนท์
กูว่าออกจากนั้นนะรู้ไหมเนี่ย
ออกตอนไหน
กูออกไปกูออกเลยกูออกทีวียอกูออกเลย
อันอันดีๆอันสาระอันสาระ
ไปถามไปถามดิไปถามไปว่าว่าสมาชิกมีใครบ้าง
ไอ้เบอร์กี่เบอร์อะไรวะ
เอาดีๆละ
ไอ้เบอร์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 สภาเบอร์อะไรวะ
มาเนี่ย
กระชับ
เดี๋ยวกูดูให้
เอ่อ
โอ้เออนักว่าชีวิตคอยจะไปยังจังไหนต่อ
มาเพื่อน love me like you do
กูยุบไปพักก่อนมากูไปหาตี้เขาใหญ่
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์สี่หนึ่งเก้าเก้าศูนย์สี่
มาเพื่อน
ใช่เบอร์กีวี
กีวีไม่อยู่กูโทรไม่ติดกูโทรไม่ติด
เวลาควักโทรศัพท์แล้วมันอันนี้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรหาพี่ก๊อฟเลย
ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา
พี่ก๊อฟไม่รู้ถามกิวี่ดิ
ไม่ถามสภาเนี่ยแหละ
ฮัลโหลพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่
บอยดำเพื่อนกูดิ
โอเค
มันรู้เรื่องที่ไหนพี่ก๊อฟอะ
ไอ้ดำมันรู้เรื่องอะไรบ้างชีวิตนี้มันชอบอะไรก็รู้อยู่เนี่ยอยู่แถวคาโนอ่ะไอ้ก๊อฟอ่ะวันๆอ่ะ ไม่คาโนก็โรงพยาบาล
ว่าต้องยุคนี้ว่ะคิริโตะไอเนี่ยว่ะคิริโตะทาทารอสโอ้โหแม่งรันกัน
อุ้ยเชี่ย
ถึงเวลานะไอ้ขี้ตัวเรามานานมาก
ภาษาเพื่อนเล่นมีดในใจบีทำไง
ฮะ
มึงจากปีศาจที่มันหลับไหลหรอ
บุกว่ามันกว่าให้มันหลับหลับต่อเลย
ไหน โทรเช็คก่อนนี้ว่าไอ้เฮียล้างออกจริงไหมเนี่ย
นี่กูถามสภากีวีมันไม่รับเนี่ยไอ้ซาว่าไง
เนี่ยเนี่ยพี่กอฟมาแล้วผมเรียกพี่กอฟมาแล้ว พี่กอฟ
ให้มันมาไง
เพื่อนแกอยู่บนหัวเราตลอดนะตามจริงไม่รู้นะคนอยู่ที่เบื้องเบื้องหลังโอเคนะ ไอ้ก๊อฟจะเอางี้ใช่ปะ
ไม่ไม่เขาคุยเขาคุยนี่อยู่
ไอ้ก๊อฟเพื่อนกันเพื่อนกันไอ้ก๊อฟ ยังช้านะให้พวกกูรอนานนะ
แต่วันนี้มันเล่นกูไว้หนักนะไอ้เฮียก๊อฟเนี่ย
เออให้พวกกูรอนานจริงๆนะไอ้ก๊อฟยังยังนะไอ้ก๊อฟยังนะ
เขาคุยหลังบ้านอยู่ไอ้นาย
ไอ้ก๊อฟมึงยังช้านะเพื่อนก๊อฟเพื่อน
ไอ้นายมึงหลวมไปเอา
เพื่อนกันไอ้แบ็ค
พูดตรงๆนะตอนนี้ว่าถ้าดูจากการคาดคะเนน่าจะพักประมาณ สิบ
สิบเท่าไหร่อะสิบเท่าไหร่อะ
เหมือนว่ามันจะมีไหลตามมาเรื่อย
ๆใครจะไหลมึงไปทางไปทางไปทางซ้ายดิกูจะได้ออกทีเดียวพรุ่งนี้
มึงก็รู้นะเว้ยถ้าเกิดเราล้ม
ใครใครใครจะพักมาฝั่งกูอะ
อุ้ย
ให้เลือกเลย
มันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกไอ้ที่ ออกแค่สองคนเอง
เออมันออกแค่สองคน
เฮ้ยแล้วใครเฮียอะไรวาย อี พี เนี่ยไอ้สัตว์
เอา
มึงรู้ว่าเนี่ยใครวาย อี พี
มึงเหลือไปหรือเปล่าเนี่ย
มึงชัดเจนนี่เฮียอะไร
เข้าใจอยู่แล้วว่าแก๊งเราเลย
เฮ้ยกูกูลืมกูลืมอีกอย่างไอ้ทับเรียกเลยโกคอยสามร้อยอัน
เฮ้ยมาทางกูใหม่กูมีอันเดียว
ให้ให้พี่โจเลยพี่
ไอ้กูอันเดียว
ให้มึงให้มึงมึงเรียกอะไรอะ
ไอเอามาทางกูหน่อยได้ปะศูนย์อันเพื่อน
อะไรนะ
กูมีศูนย์อันเพื่อน กูมีศูนย์อันไอเหนียวห้าศูนย์เก้าเพื่อน
ไอไอซับไม่มี
สามร้อยหกสิบอะ
ไอทับเอาแบ่งกูดิ
ไอซับไม่มีโผล่ไปให้สาว
ห้าศูนย์เก้าเพื่อนกูไม่มีสักอันเลย
ผมไม่เคยให้
เลือกคนไหนวะ เลือกคนไหนวะ
เออยังติดไว้บ้างก็ดี
เลือกคน
นู่นนู่นข้ามข้ามไป
พี่บาสครับโห เดี๋ยวเนี้ยเรามาเล่นกันเองนะใช่ไหมเราจะเล่นกันเองใช่ปะ
ได้ไม่กี่เหรียญไอ้นาย
สามเหรียญเพื่อน
ขอเหรียญนึง
ขายขายโกคอยเลทแสน
มึงไปขอไอ้เหี้ยซับดิไอ้ซับมึงเอาให้เบคดิ
ขายโกคอยเลทแสนสอง
เอ้าไอ้สัตว์
แม่
ไอ้นายมันทำแกแกมาพัง
พี่พี่พี่บาสพี่เอาใหญ่นะเดี๋ยวนี้
อุ้
ยใครอะเบอร์ลิน
ถ้าเกิดเราเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ดู
ไอ้นงอะ จองกระถินรอแล้วนะ
รอแรง
พะโล้
จองกระถิน
รอพะโล้พะแนงแกงเขียวหวานอ่ะรออยู่หน้าแลนแล้วนะ เราต้องจับมือไว้ดิว่าเพื่อน
ไม่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแบ็คความหมายมึงคือ
ไม่
แก๊งไอ้เหี้ย
กูกู
เขาพูดมาใหม่
กูแหลมไว้เยอะด้วยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไปขอโทษเขาได้เปล่าวะ
แกง
เฮ้ยอะไรพี่ตีมา
รอโอ้ย
กูอยากเล่นกูอยากเล่น
ไม่ไม่ไม่กูไปแหลมใส่แกไว้เยอะเลยไอ้ตีไอ้พี่ตี
รอแบบเทลงข้าวทีแล้วรวบเราหมดเลยนะเว้ย
เมื่อกี้บอกอยากเตะหน้าคน
แล้วมึงตักทีอะตักทีมึงมึงดูสภาพกูดิไข่ต้มอะ
มุดมุดสมมติว่าเราเป็นข้าวสวยอะแล้วพะโล้พะแนงแกงเขียวหวานเททีเราทีเดียวอะไอ้เหี้ยนัวไปหมดเลยนะ
แล้วเออกูไปขอโทษทุกแก๊งได้ไหมที่กูเลือน
มันจะไม่อร่อยอ่ะนะเพื่อนข้าวจะหายนะ
เมื่อกลัวเราจะมีเท่าไหร่เราก็เล่นเว้ยช่างหัวแม่มัน
ไม่ไอ้เฮียไอ้เทลพูดโคตรเท่เลยว่ะเข้าเมืองหน่อยว่ะเทล
แล้วเราเราอ่ะเราอ่ะจะรับตีน
ไอ้งี้ไอ้นายเราว่าเราศึกษาบางบอลปะวะ
เออว่ะแป๊บนึงนะเบอร์เบอร์
ไอ้ feel feeling อย่างเงี้ยกูว่าเฮียตีกับเฮียบอลน่าจะรู้ดีนะ
เออเออเออเบอร์เบอร์แกอะไรเบอร์เบอร์อะไรแกอะไรวะเบอร์พี่บอล
สี่เจ็ดตัวมั้งพวก feeling แบบแก๊งกระแตกเงี้ยเราไม่เคยได้ยินไงไม่เคยได้ไม่เคยได้รับอ่ะมึงก็ถามคนแบบ
มึงจะไปคิดที่อะไรเยอะบอสเขาก็ยังอยู่ไอ้สัส
ไม่มึงฟังกู
บอสเอาอยู่อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยตัวไหนมันจะมามึงเอามาให้
ไม่เบอร์มันเบอร์อะไรวะ
คิวมาเลยนะตอนกูล้มอ่ะ
เบอร์พี่บอลมันเบอร์อะไรวะ
เดี๋ยววันไหนกูกลับวันไหนกูซ้ำ
เบอร์สี่กี่ตัว
มึงให้มันมาให้หมด
สี่เจ็ดตัว
ไม่แต่ตอนที่
ไม่เบอร์พี่บอลอ่ะนะ
ได้ก็พอพี่หลอด
เลขสี่ยาวๆ
ไม่เป็นคิวแล้วตอนเนี้ยหวังให้แค่หาคนจับยัดแล้วก็มาซ้อมแค่นั้นเองของก็มีกันหมดแล้ว
ทุกวัน เหนียวนะเว้ยที่เข้ามาเล่นทุกวันเนี้ย
อ่ะฮัลโหลครับ
ไม่คือ
เออพี่บอลครับพี่พี่ชายพี่เลิฟ
เออว่าไง
คือคือตอนนี้พวกผมกำลังแย่มากเลยครับพี่แบบผมว่าคนที่เคยผ่านจุดจุดนี้มาน่าจะเป็นพี่อะครับมาช่วยแบบสอนปรึกษาหน่อยได้ไหมครับพี่เลิฟและแลนเขียวอะพี่ไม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 ่กระทืบครับไม่กระทืบไม่กระทืบปรึกปรึกษาหน่อยครับพี่ปรึกษาหน่อยมามาเร็วๆนะ feel แก๊งอะไรแบบอย่างเงี้ยผมว่าพวกพี่ผ่านมาเยอะผ่านมาบ่อยอะพี่เจอมาเยอะผมว่าพี่น่าจะเจอมาเยอะครับเร็วๆดิ
มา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 
เร็วๆดิเลนเขียวเนี่ย
ทำเอง
กูอ่ะกูกูกูกำลังเบิกตัวละครลับอ่ะอ่ะคนที่ผ่านสมรภูมิรบอะไรอย่างนี้มาบ่อยนับครั้งเป็นถ้วนเพราะแก๊งมาแตกบ่อยชิบหายเลยกูว่าคนเนี้ยน่าจะเหมาะสม
ไม่เราก็
ปรึกษาปรึกษา
แปลไทยเป็นไทยกูฟัง
ปรึกษา
ไม่เอาเอาง่ายๆไอ้เริ่มมึงจะพักไหม
เลิกเลิก
เลิกไอ้กายอ่ะ
พักได้เลยเพื่อน
เลิกอยู่ไหนวะ
ตามฝัน
เนี่ยอ่ะตอบ
ยื้อไปอยู่ด้วยใจ
จะได้เคลียร์ทีเดียวคนเคลียร์สล็อตจะได้เคลียร์ง่ายๆใช่
เขาก็กลับมา
คุยกับพี่โจเลย
พักใช่ไหม
ได้ผมเป้าหมายชัดเจนอ่ะพวกพี่ไม่อยู่สองคนก็พักก่อน
เข้าใจเหรอไอ้กายอ่ะ
เลิกมัน
ไม่แต่ผม
อีปอดพี่
แต่ถ้าผมแต่ถ้าพี่พวกพี่กลับมา
เดี๋ยวกูรับตีรอพวกนายนะ
ตอนนี้ผมคิดว่า
มึง มึงต้องกลับไปเข้าแก๊งก่อนเพื่อนมันติด cooldown ไอ้ควายเอ้ยพี่โจมันยกเลิกไอ้แบ็คได้ปะ
รอลีกมันเปิดแล้ว
มึงอยู่แล้วมึงก็มึงอยู่ไปก่อนก็ได้แล้วก็รอลีกเปิดอ่ะพอรอลีกเปิดแล้วก็ค่อยออก
ใช่
นั่นแหละผมกำลังคิดแบบนั้นเลย
สภาพผมจะมีใครมารันกับผมไหมพี่
โอ้ไอ้ควายมึงพูดเหมือนพวกกูไม่อยู่
มึงก็ทำให้มันรันได้
ไปถึงอะไรเนี่ย
ทำไม่ได้หรอก
ไปถึงในเมืองเหรอ
เออในเมืองทำไม่รันได้อยู่แล้วแค่รับคนมีเวลามีฝีมือ
กูว่าทำได้นะไอ้นาย
ยากอยู่นะพี่
เริ่มต้นด้วยที่ตัวเรา
ใช่ตอนนี้ต้องเริ่มจากตัวเราก่อนตอนนี้
เริ่มต้นที่ตัวเรา
เพิ่งพาคนอื่นเลยมึงกับกูก่อนเลยตอนนี้
กูกูมานะบอกตัวมึงอ่ะ
กูกูมาโอเคโอเคกูขอโทษนะที่กูไม่ค่อยมาเพื่อน
กูเข้าใจเพื่อนเพราะช่วงที่ฝั่งหนูได้เงินแล้วด้วยเข้าใจเพื่อน
พ่อมึงอะ
อุ้ยอุ้ยคิริโตะมาแล้วไอ้ไอ้นี่
ให้ซับ
มึงหายไปไหนมาเนี่ยคิริโตะ
ว่าไงพี่ชาย
เรื่องรายชื่อเรื่องสล็อตเนี่ย
ไปเล่น story แล้วนะ
เรื่องคนเรื่องอะไร
เออไปด้วย
ลองปรึกษาไอ้โจดู
มึงหายไปไหนมาคิริโตะ
พักมาพักอยู่พี่
ไปเตะกอล์ฟหรือเปล่าอะพี่
ตอนนี้สล็อตว่างเท่าไหร่วะหกปะหกแล้วมันก็หาคนสาม
เจ็ด
ไม่ไม่ไม่น่าจะน่าจะน้อยกว่านี้
เจ็ด ก็น้องไอ้เก้าอะน้องพวกไอ้เก้าอีกสามไอ้ที่วันนั้นคุยกันอะไอ้วินไอ้ที่เป็นเพื่อนกันของไอ้ไว้มีทรงอยู่น่าเอาเข้า
เอาไอ้ปีเตอร์อยู่ไหนมึงติดต่อสองคนยกเว้นน้องไอ้ก้าวก่อนน้องไอ้ก้าวมันขอทำนาโนก่อน
สองคน
มันมีสองคนอ่ะชื่อเบคอนกับไอ้ชื่อไอ้เลสอะ
มึงบอกคนนี้สองคนนั้นมาแลน
มีคนเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งอ่ะมึงทักไปวันนั้นที่มันวันเจ็ดอะ
เบอร์อะไรนะ
ใครวะ
ไอ้คิงวอล
เก้าหนึ่ง
ไอ้ซากุระนี่ไปเลย
นาโนใหม่อะ
ไว้ก่อนเลยไป
ที่ตกมึงว่างปะเนี่ย
ไม่ว่าง
นั่นแหละกูถึงบอกมันไม่ได้ยากหรอก
เชย
เกือบได้เอาเข้าแล้ว
มันเป็นเรื่องปกติเว้ยใช่ป่ะ
ได้เวลา
ที่แบบว่า
ที่โต lk แล้วว่า
คนเก่าออกเอาคนใหม่เข้ามันเรื่องปกติ
ไม่เก่งไว้ไว้ไว้
ไม่มีใครมานั่งเล่นเกม
มันพัฒนามาสอง
ปีหรอกไอ้เหี้ย
กี่ปีแล้ววะ
ถ้าไม่ได้เงิน
ปีละ
ผมก็ออกไปพักผ่อนก่อนแล้ว
ไปเริ่มพี่ออกกันละ
ไม่ใช่งาน
คนคนชื่อเบคอนนี่เบอร์
ยกเลิกไอ้แบ็กนะพี่โจแล้วเอาผมไปใส่แทนแบ็ก
กูจัดการให้
กูวิ่งก่อนเลยไอ้เหี้ยยืนที่โตคุยกับกู ไม่มือเปลี่ยนด้วย
ก็มึงก็ช่วยกันทำไก่ใหม่
มึงทำเลย
ยากไหน
เออ
ช่วยทำ
มึงก็ทำกันสิ
ไหวไหม
ทำกันเลย
เอาเอาไอ้เชี่ยนายไหม
ไม่ไม่ไม่เอา พี่หลอดเขารู้กันกับกูรู้แล้ว ว่ากูอ่ะไม่ทำแน่นอน กูอ่ะชอบใช้ใช้ชีวิตแบบนี้กูว่ามันมีความสุขมัน perfect แล้วอ่ะเชี่ยมันเหมาะสำหรับกูแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ได้
perfect
perfect perfect
หัวเหงหัวเหง
เบครับเบ
ขอโทษ
กูอะไรอย่างเงี้ยมันสนุกแล้วเล่นเกมอ่ะเอาอะไรเยอะวะให้กูไปนั่งเครียดปวดหัวแบบนั้นไม่เอาอ่ะ
เอ้พี่โจผมผมมันมาแลนด์นะพี่สองคนนะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอ
โอ้ทุ่มหนึ่ง
โอ้
กูตื่น
ทุ่มหนึ่งนะ
จอ
พรุ่งนี้กลับ
เนี่ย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 อ่ะมาแล้ว
มามาได้มาอ่าไหนว่าไงแต่เด็ก
ไม่ถามเรื่องนี้ก่อนถามเรื่องกีฬาของแกยัง
ไอ้ละออกจริงไหม
ไม่รู้พี่ไม่บอกข้อมูลสภาไม่บอก
ไม่บอกเหมือนกัน
เฮ้ย
รู้แล้วปาไปเอาข้าวแบบ
บอกไม่ได้ครับมันบอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกต้องต้องต้องเอาบอสต้องเอาบอสมาให้พี่บอกได้เอาบอสมายืนยันว่าเออสามารถแจ้งข้อมูลให้คนในแก๊งได้
กูว่าพี่ก๊อฟออกไปก่อนเลยกูว่าคนละแนวแล้วอันนี้
พี่ก๊อฟ
บอกไม่ได้จริง
เดี๋ยวผมส่ง
บอกไม่ได้เลยวันนั้นผมยังถามตัวเองเลยอยู่เลย
ไม่ได้เลยพี่ก๊อฟ
เออเดี๋ยวผมส่งรูปสาวให้ดูพี่ก๊อฟ
ไม่รู้สล็อตตัวเอง
เออสุดท้ายมันต้องรู้สล็อต
เออ
ก็เอาชื่อแดงมาขอสิชื่อแดงชื่อแดงอ่ะใครใครชื่อแดงอย่างเงี้ย
ชื่อผมชื่อสีชมพูโอ้ไอเทลมึงคงอยู่ไอเหี้ยมึงไม่เข้าเลยไอเหนียว
อำนาจให้แล้ว
อ่ะถ้ามั่วกูส่งมาเพนห้าร้อยนะกูเช็คแป๊บ
ไอเทลนะไอเทลนะมาแล้ว
ก๊อฟก๊อฟเพื่อน
มาแล้ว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 ไอเทล
จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
ไอเทลมาแล้วเทล
ไม่เอาเอาเรื่องเอาเรื่องของเราก่อนว่าว่ายังไงวะ ไปยืมเพชรมา
นี่ไงก็เราต้องปรึกษาไง
มาอะไร
พี่บอลคือตอนนี้แก๊งพวกผมมันแย่ครับแก๊งพวกผมกำลังซวยเหมือนเหมือนแก๊งจะแตกเหมือนของพี่ที่แตกแล้วไม่รู้แตกกี่รอบอะครับพี่บอลประมาณนี้ครับพี่
ไม่
ไอ้ไอ้บ๊อบอยู่ไหนไอ้บ๊อบไปไหนแล้วอะ
ไม่รู้ไปไหนเนี่ยพี่ตอนนี้แก๊งเรากำลังกันคือแย่อะพี่คือคือเอาตรงๆผมก็เคยไปแหลมไว้เยอะด้วยครับพี่ไม่รู้จะทำตัวยังไงเนี่ยพี่พี่บอล
คุยกับนายนายมึงไปการละครเกินไหน
ขอโทษหน่อยพี่ขอโทษทีทีทีละแก๊งทีละแก๊ง
เออผมก็จะแบบขอโทษทีละแก๊งด้วยเนี่ยครับพี่
ในการละครไปไหน
ไม่ใช่
มันเป็นอะไรมันก็ไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยเทียวหนักเลยเหรอแก๊ง
ไม่ได้เป็นอะไรนี่มันพักแก๊งเลยมันไปเรื่อย
แต่แต่
ไม่ได้มาแก๊ง
แต่แต่ดูตรง lk ในซัมเมอร์ไม่น่ามีเลยนะพี่บอลผมว่าซวยเลย
ไม่ไหวแล้วว่างั้นเนี่ย
อืมพี่มีของ support ให้แก๊งผมไหมล่ะพี่บอล
เออเก็บไว้กินนะน้อง
ฮะ
การละครไอ้เหี้ยละครแมวไอ้เหี้ยไว้ก่อนเลย
เอาจริงๆไม่
มากระทืบพวกมึงด้วย
ใจเย็นครับพี่บอล
โทรไปบอกเฮียตีแป๊บว่าสภาพล่อแร่แล้วเดี๋ยวมาเฮียมาตอนนี้คือตายอ่ะ
บ้า
หวานเจี๊ยบ
บ้านะพี่ไม่เอาพี่บอลเราไม่เล่นกันถึงตายดิพี่อย่าลืมดิตอนที่พี่จะโดนโฮพวกผมก็ขัดขาให้อย่าลืมดิเราก็มีอะไรช่วยเหลือกันนะถึงพี่จะเป็นแก๊งพี่แก๊งน้องกับ mkk แต่พี่ก็เคยจะเลี้ยวมาหา lk ไม่ใช่หรอ
โอ้เคยเคยจะเลี้ยว
เออช่วยกันดิผมไม่เคยแหลมใส่แก๊งพี่เลยนะ
เดี๋ยวโทรไปหาเฮียตีด้วยว่ะ
พี่ตีขอไปนอนแล้วมั้งเดี๋ยวนี้วันนี้ไป
ไม่ได้กูอยากตีว่ะหาตีตะแก๊งเลยป่ะ
อุ้ย
แต่เลยจะเอาตัวเร็วเองไม่รอดอยู่เลยน้องเก็บไว้ดีกว่า
เอ้ย
ไม่แต่
เรียก ดี เอ็ม เอส หน้ามาเลย
มันโทรจริงว่ะไอ้เฮ้ย
ไอเซฟกับแก๊งไปไอเซฟกับแก๊ง
มันกลับจริงปะมันกลับจริงปะ
เอ้ยไอเทล
ไม่รู้
มึงกูน่าจะวางงานไว้เยอะเกินกว่าวันนี้เดี๋ยวมึงอะสานต่อเลยละกันนะไอเทล
พ่อมึงไอ้เหี้ยบาน
กูอะไปหาเลือดไปโคตรติดบบอะวันนี้ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตีน่ะไม่ชุบสักแก๊งอะแล้วงัดร้านอะ
ไอเทลมึงไปเล่นงานร้านไม่น่ามีใครชุบมึงนะ
เออไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเล่นกับใครมาวะตีครับวะไอ้กายกูโอไอ้บาวโอ้โหงั้นล้านร้อยมันจะกูแวะไปแป๊บเดียวได้กี่ล้านเอง
ล้านร้อย
สี่ห้าสี่ห้าล้านอะ
โหสี่ห้าล้านกูจะหลุดแม่งมาไม่ถึงหนึ่งนาทีไอ้เหี้ย
เออมึงมามึงก็มาแลนเลยไม่ใช่งัดได้ไงสี่ห้าล้านวะ
ไม่
ถามไอ้บาวดิ
โอ้ยไอ้นายไม่แข็งอย่าอย่าอย่าเลย
เออไม่แข็งอย่าเห่า
วัดได้ทุกคนนะ
ไม่เก่าอย่าเก่ง
ไม่ไม่เก่าแต่แต่ได้หมดมามาได้ทุกคนนะใครจะเก่าอะใครใครเก่งป่ะตรงเนี้ยใครเก่งป่ะ มีใครคล่องอะไรป่ะ
โดนหัก
ต่อต่อ
พี่ลบลบลบลอย
ต่อต่อ
ไอ้บาวไอ้บาวไอ้บาวลบเลย
ต่อต่อแถวต่อแถวกันมาตายเลย ต่อแถวกันมาตายเลย ต่อแถวกันมาตายเลย
ว่าถึงไอ้บาวพอแล้วไอ้นาย ลิงโง่ นี่โดยบาวแก้ด้วย
ต่อแถวกันมาตายเลยกูบอกแล้ว
โง่โอ๊ย ได้หัวไม่แตก
กูบอกแล้วต่อแถวกันมาตายเลยเฮียคนละเวทไอ้สัส เฮีย
น่าจะชุบกูเอง
โอเค ปล่อยมันตายหาไปว่ะไอ้เฮียเนี่ยแม่งอยากวัดกับกูวาสนาไม่ถึงเจอกูดิ ฮะ
เฮ้ยบอดเทลเข้าวอล
น่าจะชุบ
ไม่ได้ชุบใครแล้ว
ไอ้นายมันสื่อให้ให้เห็นว่ามึงเป็นมีมีวุฒิภาวะในการเป็นผู้นำ
ไว้ก่อนเลยไม่เอา เฮ้ยทำเก่งเหนื่อยไม่เอาอ่ะ เปิดเพลงอะไรอ่ะ
โจงานฮึมนะสภาโจโจโจ
เปิดเพลงอะไรอ่ะ
ไอเทล
เปิดเพลงแก๊งแตกแหละ เรื่องอะไรจำ
มีอะไรวะ
หน้าสภามีชิงสีนะที่ไม่ได้ครบ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย